นี่เป็น Rhythm นะฮะ Rhythm ระบบควอตซ์ครับผมใช้ฐานกลางหนึ่งก้อน วันที่เป็นแบบพับเปลี่ยนปกตินะฮะครับ เดินดีฮะครับผมไม่ตีนะฮะเดินอย่างเดียวแล้วก็วันที่เปลี่ยนปกติระบบควอตซ์ หน้าครีมครับแล้วก็เข็มดำเลขดำ ครับระบบควอตซ์ใช้ฐานกลางหนึ่งก้อนครับ หน้าตรงนี้ประมาณ10นิ้วหน้าครีมประมาณ10นิ้วครับ ข้างนอกก็ประมาณสัก33 34คูณกัน33 34ครับผม เงาอาจจะสะท้อนนิดนึงนะฮะครับผม สวยฮะตัวเรือน ไม่บินไม่แตกไม่ร้าวครับผม สวยงามครับ ตรงนี้เป็นหมุนก็จะเป็นตั้ง วันกับวันที่แบบเร็วครับผม มีหมุนลงกับหมุนขึ้นนะฮะครับผม เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันครับ ข้างล่างนี้ตั้งเข็มนะฮะ ตั้งเข็มครับตรงนี้ตั้งวันกับวันที่เร็ว ครับฐานกลางฮะหนึ่งก้อน ด้านหลังไม้สวยๆเลยฮะ Rhythm งานเจแปน ขอบเป็นออกสีทองๆหน่อยฮะครับผมหน้าครีม